อ่ะครั้งที่แล้วเนี่ยชนะแบบใสๆเลย ความมั่นใจเนี่ยเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ตอนนี้เราอยู่กับหมอตั้ม อยากรู้โจทย์ยังครับ
มาเลยฮะพร้อมมากแล้วครับ
อยากรู้โรคหรืออยากรู้โจทย์ก่อน
เอาโจทย์ก่อน
เอาโจทย์อ่ะวันนี้หมอบอกว่าหมอถนัดอาหารประเภท
ฝรั่ง
ฝรั่ง งั้นเราก็ให้โจทย์อาหารไทย
เอาอย่างนี้เลย
ใช่
อ่ะอาหารไทยก็อาหารไทย
อาหารไทยครับข้อแม้คือเราอยากได้เราอยากกินไก่ทอดหาดใหญ่
อืม
งั้นให้หมอทำไก่ทอดกับส้มตำ
อ่ะให้กับผู้ป่วยใครครับผม
ง่ายๆมันก็จะดูนี่ไป ผู้ป่วยก็ต้องผู้ป่วยโรคไตเลยครับ
อืม โรคไตเลยนะมา เรามาทดลองกันดูว่าไก่ทอดหาดใหญ่กับส้มตำสำหรับผู้ป่วยโรคไตทำได้ไม่ได้ อืม ถ้าพูดถึงโรคไตอ่ะ อย่างแรกเลยคือเหมือน อี พี ที่แล้วครับสำคัญที่สุดคือเกลือกับปริมาณน้ำแต่ซีเรียสกว่าโรคหัวใจอีกเพราะว่าหน้าที่หลักของไตอ่ะ มันคือหน้าที่คุมเกลือแร่ให้ร่างกายทั้งโซเดียมทั้งโพแทสเซียมทั้งแคลเซียมทั้งฟอสเฟตเต็มไปหมดเลยอีกอย่างหนึ่งคือคุมสมดุลน้ำในร่างกายให้คงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไตมันเสียขึ้นไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆหน้าที่การรักษาเกลือแร่กับรักษาปริมาณน้ำเนี่ยมันก็เสียหายไปถูกไหมเราก็เลยต้องคุมจากการกินอาหารแทนเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากเราจะคุมเรื่องโซเดียมอย่างเดียวแล้วเนี่ยเรายังต้องคุมโพแทสเซียมเราต้องคุมแคลเซียมแล้วเราต้องคุมฟอสเฟตรวมด้วยเนาะอืม อ่ะเริ่มจากไก่ทอดหาดใหญ่ถูกไหมเราก็ทำไก่ก่อนแล้วกันจริงๆอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ซื้อของแล้วว่า โปรตีนที่ดีที่สุดคืออกไก่เพราะว่าไขมันต่ำแต่ในเมื่อเราตัดสินใจจะกินไก่ทอดแล้วอะ มันมันแล้วอะก็เอาส่วนที่มันอร่อยดีกว่า
อร่อยดีกว่า
ก็คือส่วน สะโพกติดน่องเนาะแต่ว่าถ้าเราทอดทั้งชิ้นอย่างเงี้ยอาจจะไม่สุกเราก็ต้องแบ่งก่อนนะวิธีหาก็คือหาตรงข้อต่อระหว่างตัวสะโพกนะครับกับตัวน่องถ้าเกิดหาไม่เจอเราก็ลองขยับดูมันก็จะมีจุดที่มันไม่ขยับป่ะถ้าเกิดเราขยับอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะนิ่งๆใช่ไหมแล้วก็กรีดมันมา
แล้วหมอได้ซื้ออกมาป่ะครับ
ไม่ซื้อครับ
ทำไมไม่ได้ซื้อครับ
เพราะว่า คิดไม่ถึงว่าจะต้องมาทำอืมแต่เราว่ามันก็โอเคแล้วแหละเพราะว่า ของทอดมันก็ต้องเป็นน่องกับสะโพกเนาะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงไปถูกที่ที่มันควรจะตัดอ่ะมันแทบไม่ต้องออกแรงเลยเห็นไหม ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย เลย เสร็จแล้ว เนี่ยเราก็แยกตัวสะโพกกับน่องออกมาเรียบร้อย เวลาทอดไก่เนี่ยถ้าเกิดเราจะให้มันสุกเร็วขึ้นอ่ะเราก็เอากระดูกออก สำหรับตัว สะโพก เราก็กรีดลงไปตรงๆตรงกระดูก ให้ถึงกระดูกก่อนนะครับแล้วมันก็จะแยกมาด้านข้างอย่างนี้ใช่ปะ เราก็ค่อยๆเลาะเลาะรอบกระดูกด้านข้างออก ของทอดถือว่าเป็นของโรคต้องห้ามของโรคไตไหมไม่นะคนโรคไตกินของทอดได้แต่ว่ามันก็ไม่ดีถูกไหมกินบ่อยๆอ่ะไขมันก็สะสมมันก็เกิดเป็นโรคอื่นๆตามมาได้ อันนี้พอเราเลาะกระดูกด้านข้างเห็นไหมเราก็จับขึ้นมาได้แหละอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็แทงมีดลงไปด้านล่างกระดูกแบบนี้ แล้วก็ลอกออกมาง่ายๆ
แล้วส่วนของสาเหตุของโรคไต
สาเหตุที่เป็นโรคไตโอ้โหเยอะมากทั้งโรคทำตัวเองหรือว่าเป็นโรคแบบอื่นๆใดเช่นโรคพุ่มพวงหรือว่าพวกที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วมาทำลายที่ไตก็ได้มันไม่จำเป็นต้องเกิดจากพฤติกรรมอย่างเดียวแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่เริ่มแล้วว่าโรคต่างๆเช่นความดันเบาหวานหรือว่าไขมันสูงอ่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไตได้ทั้งนั้นเลย เนี่ยก็ได้สะโพกมาแล้วสำหรับตัวน่องเนี่ย จะเอากระดูกออกก็ได้นะแต่ว่าเราว่าเอากระดูกไว้มันก็จะได้รูปทรงสวยงามมากกว่าเราก็จะทำตัวแป้งสำหรับไก่ทอดหาดใหญ่แล้วเริ่มจากเราจะเอาเครื่องเทศไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ เริ่มจากลูกผักชีฮะอันนี้เราตั้งกระทะเป็นไฟอ่อนนะครับ
อันนี้คือต่างจากไก่ทอดทั่วไปแล้วใช่ไหม
ต่างเพราะว่าไก่ทอดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็อ่ะอย่างแป้งเกลือหรือว่าเป็นผงปาปริก้าเล็กน้อยหรือว่าเป็นผงกระไทยผลกระเทียมเล็กน้อย แต่ว่าอันนี้เราจะเติมพวกยี่หร่าลูกผักชีลงไปด้วยเพื่อให้มันมีความหอม ที่เป็นเอกลักษณ์ของไก่ทอดหาดใหญ่อันนี้เราคั่วให้พอมันมีกลิ่นออกพอไม่ต้องให้มันไหม้เกรียมมากนะครับ เนี่ยกลิ่นก็เริ่มขึ้นมาแล้วอ่ะระหว่างรอนะครับ เราก็จะใส่แป้งแล้วก็ใส่แป้งสาลีลงไปก่อนนะครับ
ปริมาณนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เอาหมดเลย กะกะเอาครับอยากทอดเยอะแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น อันนี้คือกลิ่นหอมแล้วเราก็เอาเนี้ยไปจัดการ ทำให้มันป่น ระหว่างรอเราก็เนี่ยเตรียมแป้งไปก่อนนะครับเราใช้แป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีนะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้า ปริมาณก็ประมาณสองต่อหนึ่งก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือครับเราใส่เกลือได้น้อยลงเพราะเราเอากลิ่นจากอื่นๆเนี่ยมาทดแทนแล้วเนาะ เนี่ยเราก็ใส่แค่นิดเดียวครับ อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็หลังจากที่บดเมื่อกี้มีลูกผักชีมียี่หร่าแล้วก็พริกไทยนะครับบดจนได้ละเอียดอย่างนี้เราก็ใส่ลงไปในแป้ง เสร็จปุ๊บพอเราผสมแป้งพร้อมแล้วเราก็ตั้งน้ำมันรอเลย จริงๆก็ถ้าจะทอดอ่ะเราก็ใช้เป็นน้ำมันที่เป็นน้ำมันพืชสำหรับทอดเช่นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันรำข้าวนะครับ มันก็จะมีไขมันอิ่มตัวค่อนข้างน้อยแล้วก็ไขมันไม่อิ่มตัวค่อนข้างเยอะกว่าถ้าจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันหมูในการทอด อ่ะเรารอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะระหว่างนี้ เราก็จะมาหั่นตัวหอมแดงก่อน เพราะว่าไก่ทอดหาดใหญ่มันขาดหอมแดงไม่ได้นะครับ ก็เริ่มจากหั่นหอมแดงให้ ค่อนข้างบางนะ
หมอหั่นหอมแดงร้องไห้ป่ะครับ
ไม่ครับเมื่อกี้คราวที่แล้วหั่นหอมใหญ่ก็ไม่ร้องไห้ปะ แต่ครั้งนี้หอมแดงก็ไม่ร้องไห้นะครับ เอ่อหอมแดงหอมใหญ่เนี่ยจะคล้ายๆกันคือมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานโดยที่เราไม่ต้องเติมน้ำตาลลงไปอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีความอูมามิเวลาเราทอด อันนี้คือเราจะทอดหอมเจียวก่อนเพราะว่า เราอยากให้น้ำมันอ่ะมันมีกลิ่นของหอมแดงเวลาทอดไก่มันก็จะหอมมากขึ้น คราวนี้ทอดเวลาทอดหอมเจียวนะครับเราก็จะไม่ได้รอให้มันแบบ เหลืองกรอบในกระทะนะเพราะว่าพอเราเอาขึ้นมาข้างบนอ่ะมันยังร้อนต่ออะถ้าเกิดเรารอให้มันเหลืองจนแบบพร้อมกินในกระทะพอขึ้นมาข้างบนมันก็จะไหม้เกรียมมันก็จะขม เราต้องกะกะให้ดีอ่ะระหว่างนี้รอหอมแดงเราก็จะเอาไก่ลงไปหมักกับตัวแป้งที่เราทำไว้แล้วนะฮะ
เฮ้ยหมอมีส่วนผสมแค่นี้เองเหรอครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็พอได้แล้ว อย่างที่บอกว่าตัวหอมอ่ะมันจะขึ้นมาเหลืองต่อเพราะว่ามันมัน มันยังร้อนอยู่เนาะอ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราทอดหอมแดงก่อนอ่ะถ้ามาดมกลิ่นน้ำมันตรงเนี้ยจะได้กลิ่นแบบกลิ่นหอมเจียวเลยนะแล้วยิ่งเราเอาไก่ลงไปทอดในน้ำมันเนี้ยจะยิ่งหอมเลยอันนี้ไก่ชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อ น้ำตาลคือเนื้อที่มีไขมันเยอะฝรั่งเขาเรียกว่า brown meat จะใช้เวลาในการทำเนี่ยนานกว่าเนื้ออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มจากไฟกลางแล้วพอเรามั่นใจว่าข้างในมันสุกแล้วเราค่อยเร่งไฟขึ้นมาให้ข้างนอกอ่ะมันกรอบ เวลาทอดของนะครับก็ ผลักของไปข้างหน้าให้มันออกจากตัวไปไม่งั้นน้ำมันมันจะกระเด็นกลับมาหาเราเนาะ อย่างนี้เราก็ผลักน้ำมันไปหาตากล้อง เราจะได้ไม่ร้อน หลังจากที่ไก่ทอดเราเสร็จแล้วนะครับเราก็มาลุยที่ส้มตำกันต่อเริ่มจาก กระเทียมก่อนนะครับ ก็ใช้เป็นกระเทียมไทยมันก็จะหอมกว่ากระเทียมจีนเนาะ
กระเทียมนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่คนชอบเลยผมมาชอบกินกระเทียมเยอะๆบางคนเขาก็จะไม่ปอกกระเทียมด้วยนะ เพราะว่าเราต้องการแค่กลิ่นไง เสร็จปุ๊บก็ตำนะครับให้พอแหลก เนี่ยนิดเดียวพอเป็นครกหินมันก็จะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเห็นไหมพอแหลกแล้วก็ใส่เป็นพริกนะครับ
อันนี้พริกอะไรครับ
อันนี้พริกจินดาแดงถ้าเกิดว่าเราอยากได้เผ็ดหน่อยก็ใช้เป็นพริกขี้หนู สรรพคุณเหมือนพริกทั่วไปเลยคือมันมีแคปไซซินซึ่งแคปไซซินเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มระบบการเผาผลาญของร่างกายเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคนที่เขาลดน้ำหนักเขาก็จะชอบกินแนะนำให้กินของเผ็ดๆหรือของที่มาจากพริก พริกก็ไม่ต้องตำละเอียดมากเหมือนตำน้ำพริกขนาดนั้นเนาะเอาพอแหลกเราก็ใส่เป็นอ่ะกุ้งแห้งก่อนนะครับ อะไรที่มันเป็นแห้งๆแล้วตำมันจะไม่กระเด็นเนี่ยก็ใส่ลงไปก่อน บางคนก็ใส่กุ้งแห้งหลักข้างหลังสุดเนาะแบบไม่อยากให้มันแหลกมากแต่เราอะส่วนตัวเราจะชอบใส่ กุ้งแห้งก่อนเพราะตำแล้วมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมา
แล้วความเค็มจากกุ้งแห้งนี่คือมีผลไหมครับกับโรคไต
มีครับก็วิธีการเนี่ยให้เอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนมันก็จะลดความเค็มลงไปได้เยอะครับแล้วมันก็จะได้ความอูมามิของตัวกุ้งเข้ามาแทนอีกอย่างหนึ่งกุ้งแห้งเนี่ยมันคือกุ้งทั้งเปลือกถูกไหมเราก็จะได้โปรตีนจากกุ้งแล้วก็ยังได้แคลเซียมจากเปลือกกุ้งด้วยอีกต่างหากเนาะ อ่ะเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างมันเริ่มโอเคแล้วเราก็จะปรุงรสแล้วนะครับ เราก็อ่ะเอาออกมาจากครกก่อนก็ได้เพราะตรงนี้เราไม่ต้องใช้วิธีการตำอะไรมากแล้ว น้ำตาลปี๊บนะครับเราก็เนี่ยประมาณกะกะเอา แล้วก็น้ำปลานะครับ ก็กะกะเอาเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคนเป็นโรคไตก็ต้องลดปริมาณน้ำปลาหรือว่าเราเลือกเลือกใช้เครื่องปรุงที่เป็นน้ำปลาลดปริมาณโซเดียมเอา พอมันเริ่มมีน้ำเนี่ยเราก็บี้บี้ให้ตัวน้ำตาลเนี่ยมันละลายนะครับ อ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เป็นตัวมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเราก็จะหั่นสี่เนาะ
ถือว่ายากไหมถ้าทำส้มตำแล้วไม่ชิมเนี่ยครับ
ยากหนึ่งคือส้มตำไม่ชิมยากแล้วส้มตำไม่ตำยากกว่า เป็นส้มตำแบบคลุก นี่ก็เรียกว่าเป็นส้มคลุกคลุกคลุก แทนนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้มะนาวนะครับ อ่ะเราปรุงรสเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เครื่องอื่นๆแล้วก็คือถั่วฝักยาวนะครับเราก็ตัดส่วนตรงปลายออกใช้หักเอาเลยครับไม่ต้องสับมาก แล้วก็ใส่อันนี้มะละกอนะครับ แล้วก็แครอทเพื่อสีสันสวยงามแล้วก็ให้ประโยชน์จากตัวแครอทด้วยเพราะว่าตัวมะละกอเนี่ยมันก็แอบมีปริมาณแป้งที่ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นเราเอาแครอทเนี่ยไปหนึ่งคือไปเสริมคือลดปริมาณแป้งลง สองคือเพิ่มเบต้าแคโรทีนให้จานนี้มันมีวิตามินสูงมากขึ้นนะเพราะว่าเป็นต้มเออส้มตำไทยก็จะปิดด้วยถั่วเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรถ้าเกิดเป็นตำซั่วใส่ขนมจีนใส่อะไรใส่ปลาร้าใส่ปูก็แล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะครับแต่ว่าต้องพึงระลึกเสมอว่าของที่ใส่ลงไปเนี่ย มันมีปริมาณโซเดียมหรือเปล่าเช่นใส่ปูดองลงไปอย่างเงี้ยเขาก็จะดองเกลือถูกไหมหรือดองน้ำปลามันก็จะเค็มมากขึ้น เนี่ยก็เสร็จแล้วส้มตำง่ายๆเรียบร้อย แล้วจัดลงจานเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูส้มตำแต่อันนี้เป็นส้มคลุกนะครับกับไก่ทอดหาดใหญ่สูตร low sodium ทั้งคู่นะฮะ โอ้โหอันนี้อดใจไม่ไหวแล้วนะฮะอ่ะถึงเวลา ชิมกันเนี่ยครับเชิญกรรมการทั้งสามคนนะฮะ ลุยเลยครับผม
เนี่ยนะครับ
ฮึบ โอ้ได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงไหมฮะ โอ้โหเป็นไงร้อนร้อน กินกับไก่แล้วจะรสชาติโอเคนะกินกับไก่แล้วลงตัวพอดีนะ
มาพร้อมให้คะแนนกัน หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โหอันนี้คือไม่ต้องให้คะแนนมั้งนะ ต้องยังต้องให้คะแนนอยู่ไหมครับ อร่อยโอ้โหชนะอีกแล้ววันนี้ เบื่อชัยชนะเหลือเกินอ่ะเสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูส้มตำกับไก่ทอดหาดใหญ่สูตร low sodium นะครับสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนาะจะเห็นเลยเลยว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องงดอาหารอะไรเป็นพิเศษนะครับแค่เลือกวัตถุดิบที่เหมาะสมกับโรคตัวเองเท่านั้นเองก็คือหนึ่งเลยต้องลดปริมาณโซเดียมลงนะครับสองก็คือลดปริมาณโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสเฟตลงอย่างพวกน้ำอัดลมต่างๆหรือผลไม้อะไรที่มันมีลดโพแทสเซียมเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องงดไปก่อนนะครับสามก็คือถ้าเกิดว่า เป็นโรคไตระยะสุดท้ายที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำเนี่ยต้องอย่าลืมมาดูในปริมาณอาหารของเราด้วยว่าใส่น้ำเข้าไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็อย่าลืมไปลดกับ ปริมาณน้ำดื่มที่ต้องดื่มต่อวันด้วยนะฮะ อ่ะโอเคคราวนี้ก็ ชนะอีกแล้ว อี พี นี้ ไม่รู้ว่า อี พี หน้าจะ ชนะใสๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับก็ต้องไปติดตามชมกันอีกทีกับ Food Lab episode หน้ามาดูกันว่าเราจะมาทดลองทำเมนูอะไรกันอีกนะฮะแล้วก็สำหรับผู้ป่วยโรคอะไรกันอีกวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไปละบาย
อร่อยอร่อยอร่อย หมอหมอกลับไปแล้ว
หมอกลับ กลับแล้วมั้ง
ชวนเขาเปิดร้านไก่ทอดอร่อย
หมอปรุงได้แบบพอดีเป๊ะ อ่าอันจริงเอาจริงๆนะส้มตำเราเราเป็นคนติดกระเทียมอ่ะเราอยากได้กลิ่นกระเทียมเยอะขึ้น
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไก่ไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่พอกินกับส้มตำแล้วมันก็อร่อยดีค่ะ
ไม่มีเพิ่มเปรี้ยวเพิ่มหวานเพิ่ม
ต้องใส่ปลาร้าค่ะ
ไม่ได้ดิ
อ๋อไม่ได้ คัดค่ะ